มี plan อยากไปอเมริกาด้วยว่า <laughs> แบบเอออยากไปอยากไปคนเดียว <laughs> ตามจริงอยากไปกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ไปไม่มีใครไปแล้วหรือจะไปคน ขอบคุณคุณแม่โมบายครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ชายโยในที่ก็มาในที่ก็มาเลยนะฮะ แต่งหน้าเต็มจะไปไหนคะ ไม่บอกหรอกว่าไปไหนมา <laughs> ทำงานทำการมาแล้วล่ะ <laughs> ใช่ก็ง่วงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็นการเสียดายเครื่องสำอางนะคะช่วงนี้มีงานติดตามบ้างไหมครับโมก็รอรับชมนะคะกำลังแบบ แต่นี่หายไปอะไรเงี้ย เพราะว่าอาจจะเศร้าเหงาซึม <laughs> เหงา เศร้าเหงาซึม <laughs> เพราะว่าก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็เลยทำอะไรดี <laughs> มี plan อยากไปอเมริกาด้วยว่า <laughs> แบบเอออยากไปอยากไปคนเดียว <laughs> ตามจริงอยากไปกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ไปไม่มีใครไปแล้วหรือจะไปคนเดียว ซึ่งทุกคนน่าจะเป็นห่วงกันแน่ๆทุกคนตอนนี้ทุกคนฟังอยู่ก็อาจจะแอบช็อกว่าแบบเฮ้ยน้องจะไปเหรอไม่ต้องไปเป่าประกาศนะว่าน้องจะไปดูก่อนนะคะว่าเออถ้ามันได้ไปก็จะได้ไปถ้ามันไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรแล้วทุกคนก็แบบน้องหายไปไหน น้องก็ยัง นอนอ่ะนอน นอนดูอะไรไม่รู้จะดูอะไรแล้ว น้องก็ทำงานนะคะส่งงาน work from home อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็มี work from home อะไรอย่างงี้ไม่ต้องไปคาดเดานะคะเอ้ยน้องมีงานอะไรอ่ะปกติทั่วไปตอนนี้จะได้เจอกันแล้วจริงเหรอ อ๋อเราจะมี meeting you online line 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 เคยชวนพี่ปันด้วยพี่ปันไปอเมริกาปะ ไปวันไหนไปเดือนหน้า <laughs> พี่นะคะ ไปเดือนหน้าคือภายในสิ้นเดือนนี้จะเอาวีซ่าได้ไม่ได้ปะอืมโมฉีดวัคซีนยังฉีดแล้วค่ะฉีดเข็มสองต้นเดือนหน้าแล้วว่าถ้าได้ไปอเมริกาก็อาจจะไปตุ้นหน่อยเพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่าเอ้ยวัคซีนที่เราฉีดเนี่ยมันภูมิน้อยอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นแบบเชื้อตายอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันอาจจะแบบไม่สามารถทนจริงๆโมบายเป็นคนที่แบบรอดหวุดหวิดจากการเป็นโควิดมากๆแบบเฮ้ย ไม่เป็นได้ยังไงทำงานออกงานแบบบ่อยมากอะไรเงี้ยเดินสายอยู่แล้วเดินสายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีการแบบป้องกันแหละว่าใส่แมสอะไรอย่างงี้ ใช่ก็เลยแบบเออเราก็แบบเออมีบุญเนาะ <laughs> มีบุญ <laughs> มีบุญเนาะอะไรอย่างงี้เออก็โอเคไม่เป็นไรดีแล้วทำให้มันเป็น <laughs> ไม่แน่พวกเราอาจจะเป็นกันแล้วก็หายกันแล้วก็ได้ <laughs> คือช่วงที่โมบายเคยเข้าโรงพยาบาลครั้งนั้นอะตอนนั้นไอ ไอแบบ ไอแบบเยอะมาก แล้วก็อาการคล้ายๆโควิดเลยทุกคนแบบ แต่ว่ามันคล้ายๆไข้หวัดใหญ่แต่ว่า